ชะชะ ปูเพิ่นมักมวนค่ะ ปู ต้องมาฟ้อนมารำถวายเพิ่น เพิ่นก็สิให้โชคนะคะ ชะชะ ปูสิเกี่ยวหมากค่ะ ปูเกี่ยวหมาก
อยู่ทางบ้านเบิ่งแล้วก็ฟ้อนนำว่าซั่น
ฮะ
อยู่ทางบ้านเบิ่งแล้วก็ฟ้อนนำอยู่เด้อค่ะแอด
ฟ้อนน้ำค่ะ พี่น้องอยู่ทางบ้านกับฟ้อนน้ำกันเด้อค่ะเด้อ ชะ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  แม่นี่ เบิ่งปูในเด้อ
ปูเขี้ยวหมากแล้วค่ะ
ฟ้อนค่ะฟ้อน
ปูเขี้ยวหมากแล้ว
ชะชะชะ
ปูเขี้ยวหมากแล้วครับปูเขี้ยวหมากแล้วเด้อ
อาเบิ่งปูเขี้ยวหมากแล้วค่ะท่าน เฮ็ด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 
เอาไฟ เอาไฟเพิ่นน่ะ
นี่จ้าจ้าแล้ว ไหนน่ะ ชะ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  ฮู้ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดโอ้ยปูหาวขนาดเฮ็ด แตกแตกงวดนี้แตก ปูมาแล้วเด้อวันนี้คือผู้เฒ่าแล้ว เฮ็ดเฮ็ด
ปูหาวเด้อเด้อ
เอาเลยปูเอ้ย
ปูมาแห้งเด้อพี่น้องมื้อ
ปูมาแห้งเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย แตกสามโตแน่เลยงวดนี้
ปู
ไปไป
ไปพวกไป
พวกหมู่เจ้า
พวกคนใหญ่จำนี่
บ่พ่อจำบ่
เออปูคนอยากให้ไปหา
ยาสูบ โอ้ยอยากสูบยา
ปูมาแห้งปูมาแห้ง
ปูเพิ่นมาหาสหายเพิ่น
พี่น้องอยากเห็นให้ห้าฟอนแซ่ไปได้หลายให้ได้ห้าร้อยเดี๋ยวนี้ คันได้ห้าร้อยคนทางเพจก็ได้ห้าร้อยทาง ยูทูบ ก็ได้ห้าร้อยแห่ห้าจะไปฟ้อนให้เบิ่งเลยครับ
อ้าวสู้สู้
จังแม่นมวนหลายเนาะได้สามตัวเด้อจ้า ชะชะ เฮ็ดเฮ็ด อืมปูห่าวขนาด
เอาน้ำกินมาให้แน่โจ อยู่น้ำแข็งพุ่นพุ่น น้ำกินมาให้นะ
อืม
อืม
อืมอืม
นั่น ปูมาแล้ว
ใต้ใต้ใต้ต่อไฟเดี๋ยวนี้ ผู้หิวยาแห้งจนกินไฟพี่น้อง
อู้ อู้
เออเออเออ จัดจัด
ผู้กินไฟจักเทียบ้างหัน
สาม
สามบ่
สามสาม โอ้ยช่วยสิมาล่ำให้ปูเนาะ
ผู้ยำเทียนเหรอครับพี่น้อง ยำเทียนสองเล่ม
โอ้ รู้จักแปดเก้าอยู่บ่เก้าแปดนั่น
เออโอ้แปดเก้าเก้าแปด
ตัวไหนก็ปู
เก้าแปดก็แปดเก้า
เก้าแปดแปด
เก้าแปดกับแปดเก้า
เก้าแปดกับแปดเก้า
เออ
เก้าแปดแปดเก้า
เก้าแปดก็แปดเก้าบ่ใช่คือบ่
เก้าแปดกับแปดเก้า
เก้าแปดกับแปดเก้า
เก้าแปด
เออเก้าแปดก็แปดเก้าบวกกันมันเท่าไหร่
เออ
เก้าแปดกับแปดเก้าบวกกันเป็นเท่าไหร่วะท่าน
เออ
เก้าแปดกับแปดเก้าบวกกันได้เท่าไหร่
โอ้ยได้เจ็ดศูนย์
ได้เจ็ดศูนย์
โอ้ ย
นี่
บวกผิดตัวนั่นน่ะ
โอ้ยมงคลโชคบวกผิด
บวกกันได้เจ็ดศูนย์นะคะเด้อเก้าแปดกับ
เก้าแปดกับแปดเก้าบวกกันได้เจ็ดศูนย์
เก้าแปดกับแปดเก้าพี่น้องครับบวกกันได้เจ็ดศูนย์เด้อครับ
ค่ะ
เก้าแปดกับแปดเก้าบวกกันได้เท่าไหร่
ปูว่าได้เจ็ดศูนย์ค่ะ
เจ็ดศูนย์ค่ะเจ็ดศูนย์เด้อปูย้ำให้แล้วค่ะเจ็ดศูนย์ เอิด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  ที่ห้าเว้าไปแต่อยากหัวเนาะปูหิวจนว่ากินไฟว่าสัตว์ คุณนุชนา เอา
อืมปูกิน
ปูยามอีกแล้วครับ
ข้างหน่อยนี่นวด
ผู้กินเทียนพี่น้อง
ปูยามแค่ครับ
ผู้ยำเทียนสองเหลี่ยม
ยำหาเที่ยวบ่เหรอ
จังว่า
หาเที่ยว
จับตาดูดีๆนะครับ
จับตาดูดีๆเด้อค่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิเห็นให้ห้าฟ้อนแล้วเด้อ
เจ็ดศูนย์นี่
มีแตะมวนเนาะ ได้กินไฟอรุแซ่บ กินมันแปลว่าอะไรกินเฮ้อ
กินแปลว่าเก้า
กินแปลว่า
เก้าคนแล้วปู
บ่
กินเป็นเจ็ด
ครับ
เอาเข้าปากก็เป็นหยังคั่นน่ะ
ปากเป็นแปด
แปด
ปากเป็นแปดค่ะ
บ่
ครับ
ค่ะ
เอากินอีกเอ
กินอีก
เอากินอีก
า
ปุ๊บโอ
เนี่
โอ
ย้
้
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เก้าแปดเก้า
เก้าแปด
ถ้าเราฉลาดตัว
กินอีก
ลองไฟแล้วล่ะมันสิซอด ปากเป็นหยัง ปากเป็นแปดกินเป็นหยัง
ปากเป็นแปด
โอ้ยบ่ฮอดห้าร้อยเฮ้ห้ากับว่าจวดแล้วเนาะพี่น้องครับ
ชะชะ คุณบุญส่งเพิ่งเข้ามาชมค่ะ อยู่ดอนปูตาปูเพิ่นกับบ่ทันได้ให้ตัวเลขหรอกค่ะมีแต่เพิ่นใบให้เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ปูบอกว่าเก้าแปดกับแปดเก้าบวกกันร่วมกันเป็นเท่าไหร่วะท่าน พี่น้อง เอฟ ซี ล่องบวกล่องร่วมล่องเบิ่งเด้อค่ะ
อยู่ดอนปูตาปูว่าแปดกับเก้าบวกกันได้เท่าไหร่ว่าสัน ปูว่าบวกกันได้เจ็ดศูนย์ว่าสันพี่น้อง
ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องเอา ข้างละสี่ร้อยคันดนตรีบ่จบมีห้าสิบฟ้อนในเบิ่งอยู่
โอ้ย
<laughs> ดนตรีจบแล้ว
เลยบ่ได้ผ่อนจักเที่ยเฮีย
เอ้ ยหมู่เจ้ามาข้างละห้าร้อยเขาก็ได้สี่ร้อย
เลขหยังเนาะปูเอ้ยลูกหลานขอโชคนำแน่เด้อว่าซั่นว่า
อันแถมเพิ่นโลด
ที่แน่ๆแต่แอดได้ยินอยู่นี่ก็คือเจ็ดศูนย์นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมปู
เก้าแปดเจ็ดศูนย์
เก้าแปดกับเจ็ดศูนย์เนาะ
ครับ เก้าแปดเจ็ดศูนย์เก้าสี่แปดสี่
เขียนว่าเสร็จเนาะ
เป็นว่าเสร็จพิธีบ่ปู
เสร็จแล้วบอกปู
เสร็จแล้ว
เป็นนั้นว่าเสร็จพิธี
เลยบ่ได้ฟ้อนให้ห้า
เอาเป็นหยังสิได้พ่อนถามมือถือก็หลายเนาะหัวหมูสามหัวได้สามตั่ว
นี
หัวหมูสาม
เออ
ว่าได้ฟ้อนใช่
หมู
เออหัวหมูสามหัว
หัวหมูสามหัว
อันนี้บ่แม่นปริศนาเด้อ
ยับไปตั้ง
คือคือปู่เฮาเพิ่นมาเทียบเนาะเอาง่ายๆเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
บ่แม่นส่งเด้อ
ครับ
อันนี้คือขอเทียบ
โอ้ปูเทียบ
เออมีแต่ล่ำมันก็อยากให้ปู่เทียบลองเบิ่ง
ค่ะ
ครับ
อืมครับ
เออปู่เทียบเพิ่นก็ให้คือ เก้าแปดเจ็ดศูนย์สี่หนึ่งแค่นั้นเอง
เก้าแปดเจ็ดศูนย์
เก้าแปดเจ็ดศูนย์
เออแล้วก็มันตรงกันกับที่เอาเอาเอามามาสี่บรรยายให้ฟัง
ค่ะ
ไป
โอ้อ่าให้ปูถือ
เออ
บัดนี้ปู
ไว้ก็ได้เด้อครับ
ท้ายรูปท้ายผิดเด้อ
สรุป
มันตรงกันกับที่ ต้นไม้ สี่หนึ่งก็ตรงกันมันบอกครับ
ค่ะสีหนึ่งตรงกัน
เออสี่หนึ่งก็ตรงกันก็วงกลมสี่หนึ่งเจ็ดศูนย์ก็ตรงกันอีกมันก็เลขชุดเดียวกันแต่มาเพิ่มอยู่ตรงนี้คือเพิ่มแปดเก้าแปดกับเก้าสี่กับแปดสี่แค่นี้เองเนาะ
ค่ะ
ครับแค่นี้แหละ
มาเพิ่มเก้าแปดเก้าสี่แปดสี่เนาะค่ะ
ครับครับอันนั้นมันตรงกันเจ็ดศูนย์ก็ตรงกัน อยู่ในนี้ก็ คิดว่า คือเก่าครับเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวก็เด้อ คันบ่ฟ้อนหาเปอร์เซ็นต์เนาะ
ฟ้อนหาเปอร์เซ็นต์บ่ปูบัดนี้
จังหวะสิฟ้อนเดี๋ยวบอก
ต้อนหาเปอร์เซ็นต์เบิ่งสิล่ะปู
เอาตัวเดียวเนาะเปอร์เซ็นต์
เอาให้ปูย้ำให้สิได้จักเปอร์เซ็นต์
อยากได้ปูอยากให้ปูย่ำอยู่จ้า
เอาย้ำเปอร์เซ็นต์หันไปเอา
เอา
เอาพี่น้องรอเปอร์เซ็นต์นะครับบัดนี้
ค่ะย่ำเปอร์เซ็นต์เด้อค่ะ
เอาถ้าฟังเปอร์เซ็นต์
เสี่ยวจักเปอร์เซ็นต์นะครับ
เอาเอาจักเปอร์เซ็นต์มัน
ซึ่งงวดนั่น
ปู่ตาปู่ชีปะขาวครับ
เจ็ด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ดอนปู่ตาครับ
อยู่ดอนปูตาเด้อค่ะ
ออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เด้อค่ะงวดนั้นปูเพิ่น
เนาะฟอนห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ให้
โอ้บ่ได้นั่นหงเขาแห้งพอ เขาแห้งบ่ได้
จากว่าเพิ่นสิมาอยู่
ปูมาแห้ง
ฮะ
เขาจำหมู่จำว่าเพิ่นสิมาตั้งแต่เขาย่างกันมาอยู่แล้ว
เออ
อืม
เขา
เพราะว่าข่อยเรื่องต่างอยู่
ค่ะ
ทางอดเอา อดเอาซื่อ
เออ
บ่ได้มาล่ำให้ปูโดน
ปกติก็ปกติก็บ่ได้นั่นจะคือเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าสื่อเขาเรียกว่าไอ้ บ่เป็นทรงเด้อเป็น
เพิ่นมา
ครับ
เทียมเป็นร่างเทียม
เพิ่นมาเที่ยม
โอ้เป็นเทียม
ร่างเทียมเราขอเปิดแล้วเพิ่นก็จะมาหาเข้าเอาสู่เราได้
ที่เพิ่นนั่นอมไฟเพิ่นเพิ่นว่างได้ปูอมเทียน
นะ จักแล้วบ่ปล่อยหูเมื่อปานใดเด้อ
<laughs> ไฟหูเมีย
หูเมื่อ
ปูคืออมดูแท้จ้า
มันบ่ฮู้จักไปเบิ่ง
บ่ฮู้จักเพราะว่าเพิ่นมาเที่ยม
เพราะว่าเพิ่นเทียมแล้วเฮาก็สิเฮาครึ่งนึงเพิ่นครึ่งเฮาบ่ฮู้ตัวนะ
ค่ะ
โอ้จ้า
คันฮู้ตัวก็ไหม้ปากไว้หมู่ จังซั่นแหละเออมันก็บ่ฮู้นี่แหละเพราะว่ามันก็สิ มันรวมน่ะไฟก็หมายถึงดินน้ำลมไฟเนาะ
ครับ
ค่ะ
เออมันตีได้สองอย่างเด้อการอมเทียนนี่ มันมีเก้าสองกับแปดสองอันนี้ที่ตีเป็นออกมานะ
ค่ะ
ที่ผมตี มันก็มีอยู่แล้วแปดไอ้เก้าแปดเนาะแต่มันนี่ก็มันเทียนสองเล่มเนาะ
ค่ะ ค่ะเทียน
โอ้
มันก็เป็น
สอง
มันบ่เตือน
เก้าสองกับแปดสองอันนี้ที่ตีเฉยๆ
ค่ะ ค่ะ
ที่ตีออกมา
คุณจอยว่าบ่เตือนเรา
ฮะ
วันนี้วันนี้ก็สิขอขอเปอร์เซ็นต์เพิ่นเนาะ
ครับ
ค่ะขอบ
ขอเปอร์เซ็นต์ลองเบิ่ง เอาหายาวๆมวนตัว
เอาบานี่รัดมานี่กับสีฟ้อนนะครับ
อ่ะยาวๆโจ๊ะ
บัดนี้ให้ห้าสิบวัน
รัดมานี่กับเฮห้าสีฟ้อนนะครับบาน
อ้าวเฮียห้าได้ฟ้อนแน่
ๆก่อนแล้ว
ครับ เพราะว่ามันใกล้สิถึงห้าร้อยแล้ว
บานนี้
โอ้ย เจรัดขึ้นฮอดเด้
ห้าสิได้ฟ้อนเด้อ
อคลิปบ่บ่ขึ้นบ่ค่ะบ่ขึ้น บ่เตือนบ่จ้า เล่าเล่าหักกดหาเบิ่งเอา ขอบคุณเด้อค่ะ
บัดนี้หาเปอร์เซ็นต์ปูสิหาเปอร์เซ็นต์ให้เด้อค่ะงวดที่
ขอบคุณค่ะคุณจอยดูจากเยอรมันค่ะ ติดตามมาตลอด
งวดก่อน
งวดนี้เจ็ดสี่สี่เจ็ดมาแน่ๆค่ะงวดนี้
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บัดนี้งวดนี้มือนี้ปูก็สิหาเปอร์เซ็นต์เพิ่มให้ค่ะ
หืม
นี่ห้าพอจะถือเลขได้ห้าแล้ว
เอาแบตเตอรี่มีมาแล้วบ่
มาแล้วครับมา
ใช่ล่ะ
นี่
เอา
เราเรียนไปเลยบาด
พูดบ่
เพิ่นเบิ่งลอตเตอรี่นะครับแล้วไปทาง
เอา ตามปูไป
ตามปูไปบัดนี้ค่ะ
ลอตเตอรี่กันเด้อ บาท
เด้อบาดนี้